เกิดอะไรขึ้นกับเขา หลีกไป หลีกไป โอ้ย อันตรายเกินไป อะไรนะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย โอเค ฉันจะลองตรวจดู อยู่นี่เอง เราต้องหาทางออกจากที่นี่ มันอยู่ทางนู้น ช้าๆก่อน ไปช้าๆหน่อย เดี๋ยวถูกพวกมันพบ ข้างหน้าอันตรายมาก หลีกไป หลีกไป ไปกันเถอะ ในที่สุดก็มาถึง เริ่มกันเลย เยี่ยมจริงๆ ว้าว รถคันนี้สวยมาก